สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ ปลานิลโอบเกลือย่าง ปลานิลในหนองปลาโตใหญ่ๆโอบเกลือย่าง
ตัวใหญ่
จัดมาสามโตหากจักสิเบิดบ่เบิดล่ะ หากเอามาหลาย ได้อันตำบักหุ่งใส่หมากกอก หน่วย <laughs> ในหมากกอก ยามนี้ยามนี้ยามมะกอกหลายก็เลยจัดตำใส่กับมะกอกเอา
ผักผักกาด ผักบุ้งเนี่ย เขือ มาครับมื้อนี้ มามากินตำบักหุ่งเผาปลา ปลานิล <laughs> ปลานิลอบเกลือเออ
ปลานิลโอบเกลือย่างค่ะ
มามาครับ
มื้อนี้ กระแตน้อยจัดการเอง <laughs> ตำ
อื ม
ผู้เทื่อมันตำให้มันเผ็ด อืม อืม
อืม
เอาหัวไข่ยัดใส่พร้อม ทั้งท้อง อืม ความนัว
ความนัวพอดีว่ะ
อืม อืม ย่างไว้จนเย็น
ลมพัดลมมันแห้ง ตอนตึกก็หนาวเป็นหนาว ไว้ลงแต่ขา องศาน้ำลึก
น่าสิเป็นปลาสองปีเนาะ
หือ
ปลาสองปีล่ะ มันจั่งโตใหญ่ขนาดนี้ โตใหญ่ใหญ่เลย
ปลาสองปีนั่น ปลานิล
กินเบิดเกล็ดมันคักหลายมันเค็ม
อืม
อืม เอาติลมพัด
เออหัวเสียงไข่หยัดหอมเนาะ
อืม ลมพัดคราวเดียว มันแห้ง มันเย็น
ลม ลมพัดแรงเลย
อืม เอาเข้าปากไปแล้วยังสิออกมานำอยู่
โอ้ยเฮ็ดแจ่วไว้อย่างดี <laughs>
หยัง
เฮ็ดแจ่วไว้ลืม
เฮ็ดแจ่วไว้ว่าสิเอามากินกับอันนี้บ่
อืม ปิ้งปลาน่ะ
เพิ่นเฮ็ดแจ่วขี้ปลานิล อืม ปลาบ่แม่นได้ส่ำนี้ เอาไว้ให้ลูกชายนำ อืม
หยาบ อืม
ปลานิลหนองตึกขึ้นมาใหม่ใหม่นี่เอามา อั่น ย่างมันแซ่บ กินร้อนร้อน เห็นบ่พี่น้องว่ากระแตน้อยบ่ปะให้ อั่น บ่าวกำเว้านำแหน่ กระแตน้อยก็ปะอยู่ อือ
<laughs> มันบอกบ่เก่ง
เว้าแว่แว่อยู่แต่ผู้เดียวว่าซั้น ถ้าบ่เว้านำมันก็บ่มีสีสันเดะเนาะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่ซื่อซื่อ <laughs>
เว้าอยู่
แต่ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะพี่น้อง
อืม ดอกผักกาด
อืม
ส่วนมากเขาเจ้าจะเอาไปลวก
ลวกกินกับนึ่งปลากับแจ่ว อืม
อืมตำบักหุ่งก็แซ่บ
ผักบุ้งยอดอ่อนอ่อน
ยอดพอดีกินแล้วเนาะ
อืม เป็นจั่งใด
รสบ่
ซดเอา อืม ปลานิลหนองมันบ่กุยแรงเนาะ มันบ่กุยบ่คาว
แม่น ปลานี่คือบ่ได้เกลือหัวอาหารปล่อยธรรมชาติเด้อ
เอามาปล่อยแต่ปีกาย อีเด้อตัวหนึ่ง ทางนี้ได้ตัวใหญ่ เพิ่นว่าตัวใหญ่ให้เมีย
ตัวนี้มีอันแซ่บ ตัวน้อยก็แซ่บ
อืม
อ๋อ ยุบต้นพริกได้นี่
อืม ก็ญ้อนสิเผ็ดๆคืออันเจ้าตำเนาะ เออ เนื้อมันยังหลาย
ตำ ง่วงยังช่วงวะนะ บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
แซ่บคือกัน ถือว่ามานั่งกินข้าวเฝ้าไก่ อั่น มันสิมาเขี่ยข้าว ตากข้าวไว้ ไก่ก็หลายหลายบ่แม่นไก่เจ้าของดอกล่ะ เอาไว้ถ้าไปใจอีก กินเนื้อมันนะ ไล่ไก่มาต้มอยู่จักมื้อ
อืม ขอผักบุ้งนะ
เอามา
ขอผักกาดเนาะ
ผักกาด
อืมหมู
อือ เพิ่นมักผักกาด อือ ยังบ่ทันได้อิ่มอยู่ คือสะอึกลัด ยังแซ่บอยู่ มันตึกมาใหม่ใหม่เนื้อมันก็หวาน มันก็แซ่บ มันบ่แหบ มันบ่แหบ มันบ่แห้ง <laughs>
อืม เปียกออกจากเตากินโลด
มันก็เย็นไวคือเก่า เพราะว่าหยัง ลมพัดอยู่วือวืออยู่ ช่วงนี้มันลม กางมัน เอาออกไว้บ่ได้เอาให้ บ่ได้ให้กินดอกก้าง
เสียงว่าอึกลางนี่
อือ เอาออกไว้ทางข้าง ทอดมาคือค่ะ ตักไป อืม อืม อะไรที่ชูมั้ย
พอแล้วพอ โอ้
เอาน้ำมาครับ
ฮะ
น้ำมาให้
น้ำผมบ่อืม
อืม
เนี่ยกินน้ำเด้อมื้อนี้เอ้าเตรียมพร้อมมื้อนี้ครบสุด
อิ่มเลย
อ่ะ ตำก่อน
กินแล้วบ่อันนั้นบ่ได้ มันสะ สะอึก
อืม โอ้แซ่บครับมื้อนี้ ปลานิลโอบเกลือ
แมงวันก็มากวนทีหลัง เอ้า พู้นน่ะ เกลี้ยงตับสามโต โตใหญ่ใหญ่ จัดมากับตำบักหุ่งนี่ บ่ค่อยเน้น <laughs> บ่ค่อยเน้นผัก <laughs> เน้นตำบักหุ่งกับปลา เพราะว่าปลาโอบเกลือย่างมาใหม่ใหม่ร้อนร้อนมันแซ่บดี เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ